รีวิว ปืน glock 19 ขนาด glock 19 บรรจุกระสุนได้ 15 นัด บวก 1 ในรังเพลิง กระสุน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 นัด พอดี เก็บ ตรวจสอบ ไม่มี กดปุ่มนี้ ปึ๊บ ยิงดู ไม่มี การถอดประกอบ ปุ่มนี้ สองปุ่มนี้ ปุ่มนี้ แล้วก็ข้าง ปุ่มนี้ ยู่มาสักหน่อย ยู่มาแล้วก็กดพร้อมกันสองข้าง ปึ๊บ ดึง หลุดออก ไกลเกิน สปริง รุ่น Unlimited ถอดออก ถอดออก ตรวจสอบ เป็นรูเบอร์เริ่ม มีเกลียว ตรวจสอบได้ มีเกลียว ไปจุดฉนวน เลื่อนนี้ก็ออกแล้ว แต่ผมใช้ตัวช่วย ปึ๊บ กดปุ่มนี้ พังไปเลย มือไม่แข็ง กดประคองไว้ ปึ๊บ ออก ปึ๊บ นี่ ดึงฉนวนออก มาก็เป็นแบบ ปึ๊บ สปริง คัดปลอก อยู่ประมาณนี้ สามารถออกได้ เช็คดู หรือเปลี่ยนสปริงแต่งก็ได้ จะได้สับลั่น ตัวนี้ก็มาตรฐาน ใครอยากแต่งก็ ฝนนิดหน่อยก็ได้ ไม่เป็นปัญหา ตอนประกอบ ฉนวน ก็ยัดเข้าเหมือนเดิม ปั๊บ สปริงทางเหล็ก เข้ารูตรงนี้ ปั๊บ ตอนใส่ก็ ปึ๊บ มือไม่แข็ง ใช้ตัวช่วย ดันนี้ลง ปึ๊บ แล้วก็ดัน ไหน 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 ดันนี้ลง ปึ๊บ เก็บ เรียบร้อย ประกอบเหมือนเดิม ล้างมาทำความสะอาดปึ๊บ สปริง ใส่ด้านนี้ ให้มันออกได้ ปึ๊บ ตอนเข้า ง่ายๆ ออกทางไหน เข้าทางนั้น ปึ๊บ ทางสไลด์ กดสไลด์ รุ่นนี้ Unlimited มีเซฟด้วย Glock 19 แค่นี้ละ ไปละ บายบาย